กราบสวัสดีเพื่อนวันนี้ก็มาอยู่กับจอห์นอีกเช่นเคยนะกับเกม Wild เขาเรียกว่าเบนิโต้นะเพื่อนนะ มันคาบอยผีนะเพื่อน มา ไม่ต้องพูดเยอะจัดไปเลย อัตราการจ่ายก็ไม่ชัวร์นะเพื่อนนะ ดูเอาเองแล้วกัน มา ทุนไม่เยอะวันนี้สามร้อยกว่าบาท จัดไป เบ็ดห้าบาทก่อน ลองเกมก่อนนะเพื่อนๆ อือหือ สามหนึ่งแปด โคตรสุดเลยเมื่อกี้ สุดจัดประหลัดบอก โอ้โหมาดีนะเพื่อนนะ ดีจัดวันนี้ ไม้แรกก็เข้าซะเลยไอ้ยา บายมาสาม อืมไม่ไหลเว้ย มาอีกสักสิบหมุนเพื่อนจัดไป Are you ready จัดมาคิว เรียบร้อย ยังไงก็เข้า ต่อยาวๆคูณสี่คูณห้า หกคูณเจ็ด สุดจัดคูณแปดวายมาอีกสาม โอ้โห เต็มคาราเบลเลยวันนี้ รอบนี้สุดจัดนะเพื่อน สามร้อยสิบเก้าบาทเน้นๆนะเพื่อนนะ มา เออเมื่อกี้คูณถึงสิบเลยนะเพื่อนๆมา เริ่มกันใหม่ อีกสักสิบหมุนเพื่อนๆจัดไป ยาวเออวายมาเต็มคาราเบลโอ้โห ทีเดียวสามร้อยกว่าบาทนะเพื่อนนะ สุดจัดอ่ะ สุดจัดอ่ะ ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะเพื่อนๆเกมนี้ แต่ก็ถือว่าเข้าดีนะวันนี้นะ ก็ถ้าใครอยากให้พาไปเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้อย่างเต็มคาราเบลนะเพื่อนๆคอมเมนต์กันมาได้นะจัดมา โอ้โห คูณห้ามา เออ คิวแถวหนึ่งลงมาเพื่อน โอ้ย อะไรเนี่ย ไปให้สุด โอ้โห หกร้อยสองบาท มา มาอีกสักสิบเพื่อนๆ ไม่ต้องปรับมันแล้ว อืม ไม่ไหล เข้ามาหน่อยเพื่อน เบ้ายาวไป เออ เรียบร้อย ต่อสิบไหม ไม่มีตัวต่อเลย เอ แถวสามไม่มีเลย โอ้โห สุดจัดอะ มาอีกสักสิบหมุน ยาวๆไป ไม่ปรับอะไรแล้ว เออ สิบแถวสองลงมาเพื่อน มาแน่ เออ วายเข้า เรียบร้อย เจ เรียบร้อย เคมาแถวหนึ่ง ลงมาสิเพื่อน นั่นแหละ เออ มันได้อย่างนี้ โอ้โห โคตรดีเลยเพื่อนวันนี้ ดีจัดอะ ดีแบบจัดอะ มา ไม่จ่ายก็ไม่เป็นไร สี่เหรียญ โอ้โห ยังจ่ายเลย จะยาวไหม มา ลงมา คิวแถวหนึ่ง เรียบร้อย เคอีกตัวเพื่อน โอ้ย เคแถวหนึ่งไม่มี ไม่งั้นยาวอีก หกเจ็ดเก้านะเพื่อนนะ ถือว่าโอเคนะ มา ยังไงดี ปรับเบ็ดซะหน่อย ยี่สิบบาทเพื่อน จัดไป เข้าทีมีเสียวนะ เบ็ดยี่สิบ เออ วายเข้านี่แหละ เอแถวหนึ่งเพื่อนลงแน่นอน นี่ไง เออ เต็มคาราเบล เต็มคาราเบล โอ้ย บอกเลยว่า สุดจัดประหลัดบอก จัดประหลัดบอก ลงมารัวๆแบบนี้ โอ้โห นี่ไง สี่ร้อย อื้อหือ ยาวคิวเพื่อนแถวหนึ่ง นี่ไง เคอีก โอ้โห อื้อหือ หมดแรง หมดแรงแล้ว หมดแรง อืม อืม แจ่ม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ จะใครจะลองเล่นก็ คอมเมนต์ด้านล่างนะเพื่อนๆนะ ตามมานะ มา เป็ดร้อยกดเองซะหน่อย โอ้โห เป็นไปได้โว้ย อืม เอาอีกไหมเพื่อน กดเล่นๆนะ จัดไป เบ็ดร้อยนะ ตุ้มๆต่อมๆ เดี๋ยวโดนดูดคืน นี่ไงวายมาลงมาเพื่อน โอเค แถวสาม ลงมานั่นแหละ โอ้โห โอ้โห สุดจัดอะ สุดจัด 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 โอ้โห น่าจะเป็นหมื่นนะเพื่อนนะ ถึงหมื่นไหม ห้าพัน หกพัน เจ็ดเก้าเก้าห้า โอ้โห ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ